สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆรสหมูสับไส้กรอก BKP
อะไรกันฮะน้องดังนี่มันอะไรกันฮะ
โอ๊ย เด็ดนะ
สอบตกทุกปีสอบตกทุกเทอมทำไมถึงทำอย่างนี้
ผมสอบตกอ่ะผมช่วยพ่อด้วยนะครับ
ช่วยพ่อยังไงลูก
ช่วยพ่อประหยัดนี่ครับ
ประหยัดอะไร
เอ้าเทอมหน้าพ่อจะได้ไม่ต้องซื้อหนังสือใหม่และชุดใหม่ด้วยครับ
โอ้โหปากดีปากดีนะไปเอาสมุดพกมาดูเลยไปเอาสมุดพกมาดู
เพื่อนยืมไปแล้วครับ
ใครยืมไป
เพื่อน
ใครอ่ะ
คนที่สอบได้ที่หนึ่งของห้องทุกปีครับ
มันยืมไปทำไม
บอกว่าจะยืมไปให้พ่อแม่ดูตกใจเล่น
โอ้โห ป่านนี้พ่อแม่มันไม่ช็อกไปหมดเลยเหรอฮะพ่อแม่ไม่ช็อกหมดเหรอให้ไปเขาดูก็เหมือนกับประจานตัวเองเข้าใจไหมโง่จริงๆ
โอ๊ย โอ๊ย พ่ อหยุดเลยพ่อว่าผมโง่ใช่ไหม
เออ
น้ำโดนใครหลอก
น้ำโดนผีหลอก
พิษโดนกาหลอก
กาหลอกยังไง
เอากาต้มน้ำแฮ่
โอ้โหตลกเหลือเกินเก่งเก่งจริงๆเก่งแต่เรื่องตลกเนี่ยไม่พ่อเป็นตลกหรือไงฮะ ตลกจริงๆ
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น ขนมปังกรอบโฮมมี่
ของที่สั่งได้ยังอ่ะ โอเค วันนี้เงินสดไม่ได้เอามารับการ์ดได้ไหม เอามีอยู่ใบพอดีเลยการ์ดงานบวชเดี๋ยวเอาไปรูดแล้วกันนะ นี่เอาไปรูดเลยนะถ้าเกิดรูดไม่ได้ก็ติดต่อกับเจ้าอาวาสเขานะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เด็กเอาเงินสดมาให้แล้วกันนะ โอเคเราใช้กันประจำ ไปของเขาดีนะ <laughs> มามองหน้าฉันทำไมยะ
สวัสดีค่ะคุณอิ่มตัน
สวัสดีจ้า
กาแฟร้อนไหมคะ
อ้าวขายเองไม่รู้เหรอว่าร้อนหรือไม่ร้อน
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเขาถามว่าอยากเอากาแฟร้อนหรือว่ากาแฟเย็นอยาก
อ๋อ งี้เอากาแฟร้อนแล้วกันถ้าเกิดฉันบอกกาแฟเย็นเธอบอกว่าต้องรอหน่อยนะเพราะนี่มันเพิ่งบ่ายใช่ไหม เอากาแฟร้อนสองนะ
จ้ะโอเค
นี่ เธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ไงฮะ
ไหมคะ
นี่เธอก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าฉันเป็นคนไม่ยอมคนนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่ามีเรื่องกันสิเด่น
มีเรื่องอะไรล่ะ
เอ้า
คือฉันเป็นคนไม่ยอมคนเพราะฉะนั้นเธอคนให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ๋อก็ไม่บอก
เฮ้ย ช้อนก็มีไม่เอาช้อนคนล่ะ เอาวันนี้เสียดาย แน่แน่แน่ ดูสิอ่ะเขาคนให้แล้วเธอกินเลยอ่ะ
แกน่าเกลียดจริง ใครจะกินเนี่ยฮะ
กินเนี่ยกินกาแฟกินอะไรเนี่ยต้องเอาช้อนออกนะ
ทำไมอ่ะ
ข้างบ้านกินกาแฟไม่เอาช้อนออกตาบอด
ทำไมอ่ะ
ไม่บอดได้ไงเนี่ยหยิบขึ้นมาเงี้ยช้อนทิ่มตา
เด่นแกก็
นี่ ดีเธอรู้ไหมว่าวันหยุดเนี่ยนะสามีฉันเนี่ยนะเขาจะพาฉันนะไปนั่งเครื่องบินแล้วก็พาไปเที่ยวที่ภูเก็ต ว่าแต่ว่าสามีของเธอจะพาเธอไปเที่ยวที่ไหนเหรอ อย่าบอกนะว่าพาไปดูงิ้วที่เยาวราชเหมือนเดิมอ่ะ
คุณใหญ่อะกะว่าจะพาฉันไปต่างประเทศแน่ ฉันไม่กล้ากินเลยอะ
พี่ตายลืมมองไป ที่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เสื้อผ้าอะไรอะชุดอะไรอะนี่จะบอกนะว่าไปเอาผ้าถุงยายมาตัดเนี่ยฮะ ตายแล้วดูสิ
นี่ ชุดนี้แพงนะยาตั้ง30,000
โอ้โหนี่ของฉันเนี่ยสวยงามกว่าแล้วกัน
อ้าย
นี่เอางี้ว่าเดี๋ยวเธอฉันไปเที่ยวภูเก็ตนะ
เด่น
อะไร
เลย นั่นไง เข็มกลัดสายการบินของเธอนี่
เออ
เอาข้าวหน้าแก้วหนึ่งจ้ะ
ตายแล้วดูสิกลัวเขาไม่รู้นะโชว์ใหญ่เลยแบบ
อุ้ยตายแล้วน้อง เดี๋ยวนี้ในร้านเนี่ยให้หมามานั่งกินด้วยเหรอ
นี่ฉันด่าเธออะ
นี่เธอว่าใครฮะเธอว่าใครหมา
ไม่รู้อ่ะก็เห็นอยู่กันแค่นี้ไหนลองหอนสิ
แบบ
ใครอยากรักฉันก็ด่าคนนั้นนั่นแหละ
พ่อฉันเป็นใครเธอรู้ไหม
เป็นใครล่ะ
พ่อฉันเนี่ยนะเป็นเจ้าของสายการบินที่เธอทำงานอยู่ไง
ฉันไม่เชื่อหรอกอยากดูสภาพการแต่งเนื้อแต่งตัวสินี่ พอตื่นนอนมาก็ไม่ได้ทำอะไรออกมาจากบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีเวลาต้องรีบอ้าวมาแล้ว นี่ไม่ใช่ชุดนอน
แหละ แพงไหมล่ะ
เนี่ยเป็นแสน
แสนสกปรก
ใช่เพราะมันไม่ถูกกับแฟบ ทำไมต้องไปเขิมกับมันด้วยนะ
อุ้ยตายแล้วฉันดูผิดไปเองแหละนี่ผ้าดีนี่ เอาผ้าม่านมาตัดเหรอ
ใครบอกนี่มุ้งต่างหากล่ะ ยิบ
อุ้ยตายแล้วผมสีสวยมากเลยอ่ะอุ้ยลักษณะจะโดนน้ำแล้วสนิมกินใช่ไหม
ปากนี่อย่างเงี้ยนะมันต้องจัดให้สักดอกนึงแล้ว
ลงไปฉันเอง
ตายแล้วหลบแล้วหลบแล้วอย่างนี้มันต้องโดน ตาย ได้อย่างนี้มันต้องเจอกับบัวขาวเว้ย บัวขาวปลอมปุ๊บ
โอ้ บัวขาวเหรอบัวขาว
ทำไม
เดี๋ยวเถอะ เร็วมากเร็วมาก
ฉันอยู่นี่อ่ะ
ว้าย
ทำไม
นี่หัวเธอ
หัวก็อยู่นี่ไง
หัวเธอ
แล้วหัวอยู่นี่วิกก็อยู่นู่น ตายแล้วไม่สวยเลย
หัวน่าเกลียดมากไปทำคีโมมาเหรอ
ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อนอีนางเลยา
ทำไม
นี่ละ
ทำไมก็ไปสิไปแล้ว
ขอด้วย
โอ้ยคิดว่าจะแน่ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเรยาดอกส้มสีทองยักษ์
ฟ้า
พ่อสุดที่รักของฟ้า พ่อจ๋า นัดเที่ยงมาสบายเลยนะคะ เมียไม่ออกจากบ้านเหรอ
โอ้เปล่าเลยจ้าพ่อตานะจ้าให้ทำงานให้เสร็จคิดถึงฟ้าจังเลยขอกอดสองที
หยุดเลยพ่อ ฟ้านะจะไม่ให้พ่อแตะเนื้อต้องตัวฟ้าอีกแล้วจนกว่าพ่อจะให้ฟ้าเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสตัวจริงสักทีฟ้าเคยบอกไว้ใช่ไหม ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
ก็ตอนนี้ก็เป็นแอร์อยู่แล้วไง
แอร์ไหนแอร์รถทัวร์เนี่ยนะ โอ้ วันวันเดินทางเดี๋ยวขึ้นเชียงรายลงมาหนองคายลงไปนู่นเลยนราธิวาสก้นฟ้าเนี่ยด้านเท่าหน้าพ่อแล้วนะ เมื่อไหร่ฟ้าได้เป็นแอร์ เมื่อไหร่
อดทนอีกหน่อยนะจ๊ะ เป็นแอร์รถทัวร์ดีกว่าเป็นพัดลมสองแถวนะ เอางี้นะอดทนอีกหน่อยนะจ๊ะรอให้เมียผมหายวีนทั้งหน่อยอ่ะแล้วผมอ่ะจะให้คุณอ่ะเป็นแอร์เครื่องบิน แต่ตอนเนี้ย เวลามันน้อย
โอ้โหเดี๋ยว พ่อเล่นเหมือนตัวจริงเลยอ่ะ
โอ้โห ดีแน่ อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนบอกมาเลยอยู่บอกมาเลย
อุ้ย
อะไร
นางนั่นกอดกับผัวแกอยู่อ่ะ
คุณสินธร นี่อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าอีนางเนี่ย เป็นเมียน้อยคุณนะ คุณสินธรทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณสินธรเลี้ยงเมียน้อยมันเหมือนกับว่าตบหน้าเด่นกลางสี่แยกอะ
อุ้ย สี่แยกอะไรอะ
แยกบางนาบางอีบ้า ไม่เข็ดใช่ไหมฮะไม่เข็ดใช่ไหม
นี่ฉันต้องถามแกว่าไม่เข็ดใช่ไหมฮะจะให้ฉันดึงผมอีกใช่ไหมอยากให้ฉันดึงใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนโอ้โห
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยตายแล้วเฮ้ยความหล่อเป็นเหตุแท้ๆเลย อุ้ยอยากขี้เลอยากขี้เล
ไม่ต้องห่วงกลับไปบ้านขี้เลแน่
โอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะตอนนี้อายเขาอายเขา
อายเหรอ
อายเขา
กลับไปเลย
ไปคุยกันที่บ้านนะ
ไปเลยกลับไปเลย ไปเลยกลับไปไปกลับบ้านไปเลยกลับบ้านเลย กลับมา ตายแล้วใส่เดี๋ยวก็หาว่าเราเป็นมะเร็งทั้งคู่แล้ว
ให้แล้วกว่านี้
อะไรนักหนาก็ไม่รู้
ยังยินดีจะทำทุกอย่าง
สนับสนุนโดยแป้งเย็นไอโอเดิม ชีวิตฉันเจอแต่เรื่องแต่ราวอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย
เอ๊ะคุณดีอยู่ไหนเนี่ยนัดกันเราแถวนี้นี่ ดีคุณดีไปไหนเนี่ย
You're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have.
ฮัลโหล คุณดีนะครับ ครับผม ที่รักก็ผมมารอรับคุณที่สนามบินไง อะไรนะ คุณกลับไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไรจ้ะที่รักเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เมื่อกี้คุณเต้นสวยมากเลยอะค่ะ But I was bad I was
สวัสดีครับคุณผม
สวัสดีค่ะ
จะรีบกลับบ้านนะครับ
เดี๋ยวค่ะเห็นคุยโทรศัพท์งงงมารับใครเหรอคะ
อ๋อผมมารับภรรยาละครับพอดีผมคาดกันแต่ไม่เป็นไรละครับเธอไปรออยู่ที่บ้านแล้ว
เหรอคะ
ครับผม
แหมวันนี้อากาศร้อนจังเลยนะคะคุณ
ขอตัวก่อนนะฮะ คุณทำอะไรอ่ะ
สะบัดตัวคุณจะได้กลิ่นตัวฉันไง
โอ๊ยตายแล้วคุณ
อะไรคะทำท่ามันหิวเลยอะ
เฮ้ ยกลิ่นน้ำหอมคุณแรงมากได้กลิ่นแล้วเซ็กซี่มากเลย
ค่ะ
อยากจะรู้ว่าที่คุณทาอยู่มหาหิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีฉันเพิ่งคลอดลูกอะค่ะบ้าเหรอคุณพอดีว่าฟ้าเนี่ยเพิ่งบินกลับไปไม่ใช่ของคุณค่ะ
ผมหิวพอดี
อุ้ย ฟ้าเพิ่งบินกลับจากไฟปารีสพอดีอะค่ะแล้วน้ำหอมนี่ก็เพิ่งซื้อมายี่ห้อ Chanel No. 5อะค่ะ
ตายแล้วคุณรสนิยมดีจังเลย
ค่ะที่บ้านฟ้าเนี่ยนะคะมีน้ำหอมแล้วก็มีเครื่องสำอางดีๆให้คุณไปดูเยอะเลยอะไปดูที่บ้านฟ้าไหม
คืนนี้เหรอ
ตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ
โอ้พอดีผมไม่ว่างครับนัดกับภรรยาไว้ เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
โอ๊ยพรุ่งนี้เหรอคะ
ครับ
ได้สิคะ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อเต็มๆปอบผีฟ้าใช่ไหมฮะ
คุณนี่ตลกอะแล้วคุณชื่ออะไรอะ
ผมนะฮะ ที่บ้านเรียกผมว่าคุณใหญ่ครับ
อุ้ยเหรอคะ
แต่จริงๆแล้วผมไม่ใหญ่หรอกครับ
อะไรไม่ใหญ่คะ
จิตใจผมนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
คนอ่อนไหวครับ
เหรอคะ
นั่งใกล้ผู้หญิงไม่ได้ผมเขินนะเนี่ย
เขินเหรอ
ครับ
คุณเต้นสวย First I was bad I was
คุณจะทำงี้สิครับ
นั้น
เสียภาพพจน์ผมอะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ครับ เบอร์อะไรครับ
ดิฉันเหรอคะ
ครับ
โดนตัดไปแล้วอะค่ะ
เป็นแอร์โฮสเตสได้ยังไง
เดี๋ยวฉันกดให้ละ
อะไรครับเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกดเบอร์ให้
โดนแล้วต้องตัวผมได้ผมไม่ชอบ
โดนโทรศัพท์คุณ
เอาได้ครับ
ฉันกดให้ จะตัวออกนะคะ
โอ้เอาซอสีโอ้ยจักไว้ดีๆเอามาเร่งซ้ำออกเลยอย่าเร่งทรงอย่างนี้สิโอ้มาเร่งช่องเร่งถ้วยอยู่เนี่ยเลยนะซอสีนั่งดีๆไม่เอาไม่เอาเอาจู้กับข้าวอะไรอย่าเอาออกมาให้หมด
ค่ะมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ไปทางอาตีเล็กกลับมาพอดีเลยนะเอามาครบโอ้ยอย่าเอานี้ไปจิ้มซี่ตายแล้วมันก็เปื้อนหมดสิ เช็ดเช็ดเช็ดช้าเช็ดช้า อย่าเร่งเอาซอสีอย่าเร่งนี่กับข้าวครบไหมอาจู
ครบค่ะ
ครบเลยนะแล้วนี่อะไรนะเอาหัวโต๊ะนี่อะไรเนี่ย
อันนี้จานแรกเลยค่ะยำสายสวัสดไม่ขาดสิ้น
ยำอะไรยำสายสวัสดไม่ขาดสิ้น
ยำวุ้นเส้นค่ะ
<laughs> ยำวุ้นเส้นเหรอแล้วนี่อะไรดำๆเกรียมๆเนี่ย
จานนี้เรียกว่าเดทไอ้ด้วนค่ะ
เด็กไอ้ด้วงยังไงนี่มันน่องไก่ปีกไก่เนี่ย
เห็นไหมคะดูนี่ดิโดนตัดมาซะด้วนเลยค่ะ
ว้ายกลายเป็นเด็กไอ้ด้วงไปแล้ว อ้าวแล้วจังนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เรียกว่าแหนมห่อค่ะ
แหนมห่อจะบ้าเหรอเขาเรียกว่าแหนมห่อโอ้โห เรียกซะตลกเลยแหนมห่อเอ้าแล้วของสำคัญอะที่อาติเล็กเขาชอบกินอะฮะเอ้าจะให้ไปสั่งทำไมไม่ยกออกมา พระกระดกกำแพงเมืองจริงอะฮะ
หายากหน่อยค่ะพระหามาได้ค่ะเพราะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยหายากมากเลยค่ะ
แล้วทีนี้จะทำยังไงอะ
ถ้าเป็นกำแพงวัดคูพระคูบอลนะคะโหยหาง่ายเลยค่ะ
งั้นเปลี่ยนเมนูรีบเลยนะเอาพระกระดกกำแพงวัดคูบองมาที่หนึ่งโทรสั่งเลยรีบโทร
ได้ค่ะ
โอ้ยอาซอสีอย่าเร่งสิอย่าเร่งสิ
อาอุ้ม
อะไรจ้าอาซอสี
อยากกินปลา
อยากกินปลาเหรอเฮ้ยวันนี้เมนูบนโต๊ะไม่มีปลาเลยนะกินไม่ได้หรอกไม่มีให้กินหรอกปลา
นี่ไงปลา
โอ้โห บ้าจริงๆเลยปลาที่ไหนอาซอสีนี่มังปลาเกียบ มันจะเป็นปลาไปได้ยังไง
มันจะไม่เป็นปลาได้ยังไงอะก็มันมีคีบ คีบ
มีคีบ ตะเกียบมีคีบก็เป็นปลา อยากคีบลูกตาเล่น โอ้ เอามาต้องร้องอ่ะไม่ต้องร้องนะอาหารนางเล่นไปกล่องนะอย่าไปทำหกเลอะเทอะเข้าใจไหม เล่นไปกินนมกินน้ำไปกล่องนะ
ดีครับ ป่านนี้คุณดียังไม่ไว้ใจผมอีกเหรอ นี่ที่ผมกลับบ้านดึกทุกวันทุกวันน่ะก็เพราะงานนะครับ
แล้วกลิ่นน้ำหอมที่ติดมานี่ได้มาจากผู้หญิงที่ไหนล่ะคะ
กลิ่นน้ำหอมที่คุณได้กลิ่นนี่คือของเพื่อน
เดี๋ยวก่อนนะคะ ดีนะรู้จักเพื่อนทุกคนของคุณเลยอะแล้วก็รู้ไม่มีใครใช้กลิ่นเนี้ย
นี่ถามจริงๆเนี่ยคุณไปแหกจักรแลเพื่อนผมดมทุกคนเลยไงฮะ
โอ้ยคุณใหญ่คะดีอะจมูกดีนะ ขนาดยืนอยู่ไกลๆยังได้กลิ่นเลยว่าใครใช้กลิ่นไหนอะ
โอ้นี่ผมมีเมียเป็นคนนะครับไม่ใช่เป็นเมียผมเป็นสุนัขตำรวจนะคุณ
อ๋อ คุณใหญ่ทำไมคุณใหญ่ว่าดีอย่างเงี้ยคะ
ดู
ดีไม่ยอมนะ
พูดนิด
พูดจาอย่างนี้ได้ยังไงอะ
พูดนิดพูดหน่อยก็ทำเป็นงอนคุณเนี่ยผมไม่มีใคร
เอ้า
นอกจากคนอื่นแล้วไม่เคยมีคุณอยู่ในหัวใจ อุ้ยไม่ใช่นอกจากคนอื่นแล้วไม่มีใครเลย
เดินดีๆนะคะ คุณนายใหญ่ค่อยๆค่ะ ตรงนี้มันมีขั้นระวังค่อยๆก้าวค่ะ ระวังนะคะมานั่งมานั่งค่ะมานั่งค่ะ
เอาตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยตายแล้วตรงนี้มีแง่โต๊ะเอาตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ไปตรงนี้ ตรงนี้เลยแล้วกันมาตรงนี้สบายดีจะไปไหนแล้วไปไหน คุณนายใหญ่
จะไปโน่นแล้ว
จะมาจะกลับแล้วไม่เอาค่าตัวเหรอ ไปนั่งตรงนี้สบายดี
นี่ คุณนายที่สองทำไมทำอย่างนี้เนี่ยมาอัวนะ
ค่ะ แหมเอามา
มาลุกขึ้นครับ
เอา
มาถามจริงๆเถอะจะไม่สบายอีกนานไหมเนี่ยกี่ปีแล้วไม่หายอีกที
อากังมันแย่ครึ่งทุกวัง มันจะเรื่องไม่ได้เอาอาติ นี่ดีนะที่ได้อาเยงลี่เนี่ย
อา
อาเยงหลิงเนี่ยช่วยประคองนะไม่งั้นแย่เลยนะ
ก็คุณนายใหญ่เวลาเดินก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ
ถ้าต่อไปนะอ้วนตายไปนะ
อุ้ยสมพรปาก
ว่าต่อไปยังอีกนาน
อ๋อ
ต่อไปถ้าอ้วนตายไปนะ หรือต้องเชื่อฟังอาเยงหลิงนะทุกของนะเพราะต่อไปเขาจะขึ้นเป็นคุณนายใหญ่แทงอ้ว